สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ เป็นสูตรง่ายๆอีกตามเคยค่ะทุกคน พร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ไก่เราก็ใช้อยู่ 400 กรัม หน่อไม้ 200 กรัมนะคะหน่อไม้ดองทำเองเคยทำสูตรไว้นะคะทุกคนเคยทำสูตรไว้ให้ชมแล้วเป็นปีแล้วนะคะเนี่ย สียังขาวอยู่เลย ซึ่งสูตรเราก็ได้ลงคลิปไว้นานแล้วนะคะ พริกแกงเผ็ดใช้ 50 กรัมใบมะกรูดพร้อมแล้วเราก็ไปหน้าเตากันเลยค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ผัด ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะที่ดูดอากาศเสียงจะดังหน่อยนะคะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ ผัดนำพริกแกงลงไปผัดก่อน แต่เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะตอนที่ผัดพริกแกงนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่หน่อไม้ใส่ไก่ 400 กรัมนะคะทุกคน หน่อไม้เลย ขาวอยู่เลยนะคะหน่อไม้ สูตรนี้ไม่มีดำค่ะ ใส่น้ำปลาไปหน่อย ซอสฝาเขียวนะคะไม่ได้ตวงให้ดูนะวันนี้ ก็ซอสหอย จะใส่ประมาณนี้ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะน้ำตาล ก็รสดีนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันค่ะเนี่ย วันนี้เป็นเมนูแบบ ง่ายเมนูนี้ก็ทำทานบ่อยค่ะทุกคน บางครั้งก็เราก็จะเด็ดกะเพรามาใส่นะคะทุกคนนิดนึง ก็จะหอมไปอีกแบบนึง แต่วันนี้ใส่แค่ใบมะกรูดพอ แห้งเกินแล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะทุกคนเพราะเราไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะค่ะทุกคน เติมน้ำสักหน่อย เราจะผัดแห้งๆหน่อยนะคะวันนี้ เมื่อไก่สุกดีแล้วนะคะ เราก็ ชิมรสเลย ได้ที่แล้วนะคะทุกคน สุดท้ายใส่ใบมะกรูดเลย ให้ดู ผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะทุกคน ชิมรสได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ ใส่จานเลย ผัดพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ